สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่น่ารักทุกคนอีกแล้วนะครับ สืบเนื่องในคลิปที่แล้วนะครับ พวกเราได้เรียนเกี่ยวกับ การกำหนดค่าตัวแปรนะครับ แล้วก็ การเขียนโปรแกรมแบบมีเงื่อนไขมาแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับหัวข้อนี้นะครับ จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมแบบวนซ้ำนะครับ การเขียนโปรแกรมแบบวนซ้ำนะครับ ให้นักเรียนเตรียมหนังสือแล้วก็เปิดนะครับ เปิดหนังสือเรียนไปพร้อมกันนะครับ หัวข้อที่ 2.3 นะครับ หัวข้อที่ 2.3 จะอยู่ในหน้าที่ 38 นะครับนักเรียนนะฮะ ในเรื่องของการเขียนโปรแกรมแบบวนซ้ำ นะครับ การเขียนโปรแกรมแบบวนซ้ำนะครับ เป็นการเขียนคำสั่งนะครับ ให้โปรแกรมทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งซ้ำกัน นะครับ จนครบตามจำนวนรอบที่กำหนด นะครับ หรือหยุดทำซ้ำเมื่อมีคำสั่งตรงตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ นะฮะ เช่นนะครับ การเขียนคำสั่งให้โปรแกรมแสดงข้อมูลตัวเลขตั้งแต่ 1 ถึง 1,000 นะครับ ก็จะใช้วิธีการเขียนโปรแกรมแบบวนซ้ำ ให้การสั่งงาน นะครับ แทนที่จะเขียนคำสั่งเนี่ย ให้แสดงข้อมูล ตัวเลขทีละตัวนะครับ โดยโปรแกรมในภาษา Scratch เนี่ย นะจะมีคำสั่ง การเขียนวนซ้ำ อยู่ 3 คำสั่งดังนี้นะครับ อยู่ 3 คำสั่งนะครับ คำสั่งที่1นะครับ การทำซ้ำแบบไม่มีที่สิ้นสุด นะครับ หรือ forever นะครับ จะทำซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งไม่มีที่สิ้นสุดหรือ infinity นะครับ 2 นะครับ ทำซ้ำตามจำนวนรอบที่กำหนด นะครับ ในรูปนะครับก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ ในรูปก็จะเป็น repeat นะครับ repeat แล้วก็ มีตัวเลขกำหนดนะครับ ตัวเลขกำหนดก็คือ ทำ ในตัวอย่างนี้ก็คือทำซ้ำอยู่ 10 ครั้งนะครับนี่10 ครั้ง นะครับ นะครับ ตัวที่3นะครับตัวที่3นะฮะ ทำซ้ำจนกระทั่งเงื่อนไขสั่งให้หยุดนะครับ repeat until นะครับแล้วก็จะมีการกำหนดเงื่อนไขภายใน คำสั่งทำซ้ำนะครับ นี้เรามาดูตัวอย่างนะครับตัวอย่าง ของโปรแกรมภาษา Scratch ที่มีการ ทำงานแบบวนซ้ำนะครับโจทย์เขาบอกว่า โป้ต้องการเขียนโปรแกรมแสดงข้อมูลตัวเลข1ถึง5นะครับโดยใช้ คำสั่งแบบวนซ้ำ นะครับโดยใช้คำสั่งแบบวนซ้ำ ทีนี้เรามาดูการออกแบบโปรแกรมโดยใช้ผังงานนะครับหรือ flowchart นะครับ เรามาดูนะครับ ก็จะมีนะครับคำสั่งนะฮะ เริ่มต้น นะครับ คำสั่งเริ่มต้นนะครับเนี่ย นะครับในการเขียน ในการออกแบบโปรแกรม นะครับโดยผังงานก็จะมีคำสั่ง อย่างนี้นะครับคือเริ่มต้นนะครับ ทีนี้ ตัวที่2นะครับก็จะ ใน ผังงานเนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็น2ส่วนก็คือส่วนที่1แล้วก็ส่วนที่2นะครับส่วนเรามาดูส่วนที่1กันก่อนนะครับ ในคำสั่งในตัวที่2นะครับก็เขาบอกว่าล้างข้อมูลนะครับใน list number นะครับล้างข้อมูลใน list number นะครับตัวที่3ก็คือกำหนดค่าเริ่มต้นให้กับตัวแปรเห็นไหมครับต้องมีการสร้างตัวแปรอีกแล้วครับมีการสร้างตัวแปรอีกแล้วนะครับ จำนวนรอบนะครับตัวแปรนี่มีชื่อว่า round นะครับ กำหนดตัวแปรของที่ชื่อว่า round เนี่ยเท่ากับ1นะครับ แสดงว่าตัวแปรเราตอนนี้มีค่าเท่ากับ1ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วในส่วนที่2เป็นการตรวจสอบเงื่อนไขนะครับนี่เห็นสัญลักษณ์ของการตรวจสอบเงื่อนไขนะครับตัวแปร round ตอนนี้ตัวแปร round นะครับ ตอนนี้เรามีตัวแปร round เรากำหนดค่าก็คือ1ใช่ไหมครับเนี่ยก็คือ round ตัวนี้ก็คือมีค่าเท่ากับ1นะครับ เงื่อนไขบอกว่า น้อยกว่าหรือเท่ากับ5นะครับน้อยกว่าหรือเท่ากับ5ตอนนี้นะครับ ตัวแปร round นะครับ ของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับ1เรามาตรวจสอบเงื่อนไขซิว่า นะครับ1น้อยกว่าเท่ากับ5หรือไม่ใช่ไหมครับตรวจสอบเงื่อนไขใช่ไหมครับใช่นะครับแสดงว่า ให้ลงมาทำตรงนี้นะครับแสดงว่าเป็นไปตามเงื่อนไขใช่ ให้แสดง ค่าของตัวแปร round ตอนนี้แสดงค่า1ออกทางหน้าจอแล้ว นะครับ พอแสดงค่า ราวออกทางหน้าจอตอนนี้ราวเรามีค่าเท่ากับ1แล้ว แสดงทางหน้าจอเสร็จแล้วไปทำคำสั่งต่อไปนะครับก็คือปรับค่าตัวแปรราวนะครับเพิ่มขึ้นทีละ1เพิ่มขึ้น1นะครับ เพิ่มขึ้น1แสดงว่าตอนนี้ คำสั่งราวของเราเนี่ยนี่ตรงนี้มีค่าเท่ากับ2แล้ว เพราะว่าเขาสั่งให้เพิ่มขึ้นเป็น1นะครับเสร็จแล้วตามลูกศรไปตามลูกศรไปนะครับกลับมาทำตรวจสอบเงื่อนไขอีก นะครับกลับมาตรวจสอบเงื่อนไขอีกนะครับตอนนี้ ตัวแปรราวของเราเนี่ยไม่ใช่1แล้วตัวแปรราวของเรามีค่าเท่ากับ เท่ากับอะไรครับเท่ากับ2แล้วเดี๋ยวลบทิ้งก่อนเนี่ยนะครับมีค่าเท่ากับ2แล้ว นะครับตอนนี้มีค่าเท่ากับ2แล้วนะครับตรวจสอบเงื่อนไขอีกว่า2นะครับน้อยกว่าหรือเท่ากับ5ใช่ไหมครับ ใช่ ถ้าเกิดใช่ นะครับ ให้แสดงผล ค่าของตัวแปรราวเนี่ยออกทางหน้าจอตอนนี้ค่าราวของเรามีค่าเท่ากับ2เสร็จแล้วก็มาปรับค่าตัวแปร ปรับค่าตัวแปรราว เพิ่มขึ้น1ตอนนี้ ตัวแปรราวมีค่าเท่ากับ2เพิ่มขึ้น1ก็เป็น เท่าไหร่ครับเป็น3นะครับเป็น3กลับไปทำ ตามลูกศรอีกไปตรวจสอบเงื่อนไขอีกนะครับตอนนี้ตัวแปรราวเรามีค่าเท่ากับ อะไรครับ มีค่าเท่ากับ3และ มีค่าเท่ากับ3นะครับ ตรวจสอบเงื่อนไขอีกนะครับว่ามีค่าน้อยกว่า5หรือเท่ากับ5หรือยัง แสดงว่าเงื่อนไขก็ใช่อีก แสดงผลออกทางหน้าจอนะครับตอนนี้ตัวแปรเรามีค่าเท่ากับ3นะครับ3แล้วนะครับ แล้วก็มาปรับค่า ราวอีกนะครับเพิ่มอีกหนึ่งแสดงว่าตอนนี้ค่าราวเราเท่ากับ เท่าไหร่ครับเท่ากับ4นะครับ4แล้วก็ ย้อนกลับไปตรวจสอบเงื่อนไขอีกนะครับตรวจสอบเงื่อนไขนะครับตอนนี้ค่าราวเรามีค่าเท่ากับ4นะครับ ตรวจสอบอีกว่า4น้อยกว่าหรือเท่ากับ5ใช่นะครับ4มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ5ใช่ก็กลับ มาแสดงผลของทางหน้าจอนะออกทางหน้าจอนะครับของตัวแปรราวตอนนี้ตัวแปรราวมีค่าเท่ากับ 4 นะครับ ตอนนี้ตัวแปร round มีค่าเท่ากับ 4คำสั่งถัดไปก็คือปรับค่าตัวแปร round เพิ่มขึ้นอีก1นะเพิ่มขึ้นอีก1จาก 4 ก็เป็น เท่าไหร่ครับเป็น5นะครับเป็น5เป็น5นะ กลับไปตรวจสอบเงื่อนไขอีกนะตอนนี้ตัวแปรเรามีค่าเท่ากับ 5มีค่าเท่ากับ5นะครับตรวจสอบเงื่อนไขอีกรอบหนึ่ง5มีค่าเท่ากับ5ยังเป็นเงื่อนไขเป็นจริงอยู่นะครับเงื่อนไขยังเป็นจริงอยู่นะฮะ5มีค่าเท่ากับ5แสดงว่าเงื่อนไขยังใช่อยู่นะครับก็แสดงผลของค่าตัวแปรเนี่ยออกทางหน้าจอตัวแปร round มีค่าเท่ากับ5นะครับ แล้วก็ มาทำคำสั่งถัดไปนะครับมาทำคำสั่งถัดไป เพิ่มปรับค่าตัวแปร round เนี่ย จาก5เพิ่มอีก1เป็น6นะครับตอนนี้ตัวแปร round มีค่าเท่ากับ6แล้วนะครับก็ย้อนกลับไปขึ้นข้างบนอีกมาตรวจสอบเงื่อนไขอีก1รอบ นะครับมาตรวจสอบเงื่อนไขอีก1รอบ ตอนนี้ตัวแปร round เรามีค่าเท่ากับ6ตรวจสอบว่า6น้อยกว่าหรือเท่ากับ5หรือไม่ นี่เห็นไหมครับตอนนี้เงื่อนไขไม่จริง ไม่เป็นจริงและเงื่อนไขเป็นเท็จนี่ต้องเข้าตรงนี้นะครับแล้วก็ตามลูกศรลงมาปุ๊บก็คือสิ้นสุดการทำงานนะครับ แสดงว่า เราแสดงค่า1ถึง5ออกทางหน้าจอหรือยังครับเห็นไหมครับ แสดงผลออกทางหน้าจอเรียบร้อย1ถึง5นะครับนี่คือการทำซ้ำนะครับใช้คำสั่งทำซ้ำไปเรื่อยๆทำซ้ำไปเรื่อยนะครับ5รอบนะครับก็คือการแสดงผล1ถึง5ออกทางหน้าจอโดยตรวจสอบเงื่อนไข นะครับโอเค นะครับทีนี้เราไปดูนะครับเราไปดู คำสั่งที่เขียนจาก ภาษา Scratch นะครับ หน้าที่ 40 นะครับนักเรียน คำสั่งที่เขียนจาก โปรแกรม Scratch นะครับ นะครับเขาก็จะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มเหมือนเดิมนะครับ กลุ่มที่1นะครับกลุ่มที่ 1 แล้วก็กลุ่มที่ 2 สีเขียวตรงนี้นะครับกลุ่มที่1นะครับเขาใช้คำสั่ง delete on of list number นะครับเขามีการสร้าง list นะครับไว้เก็บตัวแปรนะครับไว้เก็บค่าของตัวแปรตรงนี้นะครับอันนี้ list number นะครับเก็บค่า นะครับ ของตัวแปร นะครับเก็บค่าของตัวแปรนะครับ แล้วก็มีการกำหนดค่านะครับนี่ตัวแปร round นะครับตัวแปร round ให้มีค่าเท่ากับ1นะครับนี่ให้มีค่าเท่ากับ1นะครับ เสร็จแล้วเขาก็ใช้คำสั่ง นะครับ ในการทำซ้ำ repeat นะครับเขาบอกเลยว่า repeat นี่ repeat กี่รอบครับ 5 รอบ นะครับ 5 รอบนะครับ Add นะครับแล้วก็ นะครับ add ค่าของตัวแปร round เนี่ยนะครับ ไว้ไปเก็บใน list number เห็นไหมตรงตัวแรกนะครับ ไว้ไปเก็บไว้ใน list number นะครับ แล้วก็พอเก็บไว้ใน list number เสร็จแล้ว นะครับ ก็ปรับค่าเนี่ย change นะครับ ปรับค่าตัวแปร round นะครับ เพิ่มขึ้น 1 นะครับ by 1 นะครับ เพิ่มขึ้นทีละ 1 นะครับ ก็คำสั่งทำซ้ำเนี่ย repeat มันก็จะทำซ้ำอยู่นี่แหละนะครับทำซ้ำอยู่นี่แหละ ทำอยู่กี่รอบครับทำอยู่ 5 รอบนี่ตรงนี้นะครับทำอยู่ 5 รอบ พอทำ5รอบเสร็จมันก็สิ้นสุดการทำงาน นะครับเหมือนผังงานที่เราอธิบายไปเมื่อกี้ นะครับเห็นไหมครับ ทีนี้เรามาดูการตรวจสอบเงื่อนไขตรวจสอบการทำงานของโปรแกรมนะครับโทษทีนะครับตรวจสอบการทำงานของโปรแกรมดูนะครับ ไปดูภาพแรกนะครับเห็นไหมครับ นะ เมื่อเราเขียนคำสั่งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เขียนคำสั่งเสร็จเรียบร้อย กดธงเขียวปึ้งนะครับ list number เห็นไหมครับ ตรงนี้นะ list number ก็จะแสดงผลเนี่ยตัว list number ที่เราสร้างขึ้นมาไว้เก็บตัวแปรตรงนี้นะครับ ไว้เก็บค่าของตัวแปร นะเก็บค่าของตัวแปร ตัวแปรในที่นี้ของเราก็คือตัวแปร round นะครับที่มีชื่อว่า round นะครับ นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะแสดงผลนะครับเมื่อ ทำซ้ำอยู่ 5 รอบนะครับทำซ้ำอยู่ 5 รอบ นะครับ มันก็จะแสดงเลข 1 2 3 4 5 ออกทางหน้าจอ นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เขาอธิบายเพิ่มเติมว่าการใช้รายการข้อมูลหรือ list นะครับที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับ ของ list number นะครับ ในการแสดงผลข้อมูลนะครับเป็นการใช้เครื่องมือนะครับในการแสดงผลตามลำดับข้อมูล นะครับโดยการเลือกคำสั่ง variable นะครับหรือตัวแปรแล้วคลิกสร้าง นะครับ list หรือ make a list นะครับ โอเคนะครับนี่ก็คือการ ตัวอย่างนะครับในการเขียนโปรแกรมนะครับแบบ มีการทำซ้ำนะครับอันนี้ก็คือทำซ้ำแบบเรากำหนดเงื่อนไขให้มันนะครับก็คือ repeat เท่ากับ 5 ก็คือเรียงเลข1ถึง5นะครับออกทางหน้าจอ นะครับ โอเคก็เราสามารถนำ นะคำสั่งแบบทำซ้ำเนี่ยไปประยุกต์ใช้ซึ่งมีประโยชน์มากในการเขียนโปรแกรมนะครับมันจะลดขั้นตอนในการเขียนโปรแกรมถ้าเกิดเราเขียนโปรแกรมเป็นภาษาชั้นสูงนะครับ มันก็จะลดขั้นตอนในการพิมพ์คำสั่งเนี่ยเยอะนะครับเพราะว่าเราสามารถใส่ คำสั่งถ้าเกิดเราอยากให้โปรแกรมทำวนซ้ำไปเรื่อยๆนะครับเราก็สามารถลดขั้นตอนในการเขียนโปรแกรมลงได้นะครับพวกเรานึกถึง โปรแกรม ไอตัว Cubecto ได้ไหมครับที่ครูพาเล่นเป็นหุ่นยนต์ตัวสี่เหลี่ยมนะครับ แผงควบคุมของมันนะครับแผงควบคุมของ Cubecto เนี่ยมันก็จะมี นะครับบล็อก คำสั่งทำซ้ำเหมือนกันใช่ไหมครับเพื่อลดนะครับคำสั่งเพื่อลดขั้นตอนในการเขียนนะครับเราก็สามารถนำ การเขียนโปรแกรมแบบทำซ้ำเนี่ยไปประยุกต์ใช้ได้ นะครับโอเคนะครับ หลังจากจบเนื้อหา นี้นะครับ พวกเราก็สามารถทำใบงานได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในคลิปถัดไป ในคลิปต่อไป ครูก็จะพาพวกเราเนี่ยมาวิเคราะห์นะครับใบงานแต่ละใบงานนะครับเพื่อให้นักเรียนเห็นภาพนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ อยู่ในห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์แล้วก็เขียนโปรแกรมผ่าน เครื่องคอมพิวเตอร์ ในห้องคอมพิวเตอร์โดยตรงนะครับเราเรียนแบบออนไลน์ถ้าเกิดใครมีเครื่องคอมพิวเตอร์อยู่บ้านนะครับก็สามารถที่จะนะฮะลองเขียนโปรแกรม ลองเข้าไปในเว็บไซต์ Scratch นะครับเพื่อที่จะ นำ คำสั่งเนี่ยไปเขียนดูได้นะครับเพื่อที่จะให้รู้ว่านะฮะคำสั่งแต่ละคำสั่งในใบงานเนี่ยเขา ให้ทำอะไรนะครับโอเคนะครับสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกคน มีความสุขในการเรียนออนไลน์นะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ